ท่านครู พิชัย เป็นครู แห่งราชไทยท่านสอน เราได้
ขอบคุณพี่น้องมาจากชัยนาทนะครับมอบไว้กับเพลงสุดที่รัก
ครบ ถ้วน ฝี มือดี
พร้อมด้วยดาวตลกน้องบาสครับขอบคุณนะครับ
ไม่มีใครทาบ ทั้งเพลงดาบเพลงพวน
ขอบคุณครับ ขอบคุณยายนะครับ ขอบคุณครับ
เมื่อยามออกพา แล้วจับศึก พวกเราก็นึกถึงครู ท่านให้ วิชาไปสู้ เป็นของครู ทุกส่วน วิชาที่ครู นั้นให้สิทธิ์
ขอบคุณครับ
ไม่เคยจะติด เคยค้าง เราได้ครูเป็นผู้สร้างครูให้ ทุกอย่างครบถ้วน
ดอกอินไม่มีญาติมาไงเป็นไงลูก
ทุ กวิชา ที
สงสัยยั่งมาไม่ถึง
ปรากฏ ครูให้
เอาสุดที่รักหน้าเวทีเลย
เราหมด
หน้าเวทีอะ
ทั้งปวง
รางวัลดีน่าเล่นที่นี่คืนไว้เลย
โอ้โห คืนพรุ่งนี้วัดป่าเลไลนะครับปากเกร็ดนนทบุรีครับใกล้กับวัดเตยครับสำหรับคืนวันพรุ่งนี้ 13 14วัดหนองแห้วนะครับอำเภอท่าเรือ
เราเกิด
ขอบคุณพี่สาวครับมาจากชัยนาทนะครับ
มาเป็น เจ้าไพร
นี่ครับเพิ่งเดินมาถึงก็ดีเลยครับ
ได้คุณ พิชัยอุ้มชู
ขอบคุณนะครับมาจากชัยนาทนะครับ
ท่านเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งครู เลี้ยงดูครบถ้วน วิชาพ่อให้
เดินกันให้ฝักใฝ่
ถ่า
ขอบคุณทางด้านนู้นครับ
หมดเลย
ยทอด
บอกไปกับน้องบิ๊ก
เราอยากเป็นยอดขุนพล
ไม่มีใครจะเกทับผมบ้างเลยครับ
แต่ ว่า ชีวิตของคน มันไม่พ้น พันป่วน แต่ก็เป็นลูกในไส้ มันเปรียบเหมือนสาย
น้องบาสรับรางวัลด้วยโอ้โห
ชนวน
สอนรามรับรางวัลด้วย
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับพี่น้อง
ขอบคุณครับ
พร้อมด้วยเพลงสอนราม ก็